สวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่างออยนะครับจะมาสอนวิธีการดูโซนของเครื่องตัว CE8145 เครื่องสีนะครับรุ่นใหม่นะครับ AltaLink ตัวใหม่นะครับวิธีการดูโซนนะครับทำได้ 2 วิธีนะครับขั้นแรกถ้าเครื่องสมบูรณ์สามารถทำการ print config นะครับโดยการกดที่ device ตัวนี้นะครับ Information Page นะครับ Config Report นะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับวิธีการดูโซนของเครื่องตัวเครื่องนะครับเวลาเราสั่งชิปไปใส่ที่เครื่องนะครับเราต้องดูโซนก่อนนะครับ ผมจะปริ้นออกมา1แผ่นนะครับ ผมจะวงไว้ให้นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นโซนมิเตอร์นะครับ อันนี้นะครับ จะมีอยู่2 3โซนนะครับ เวลาพี่สั่งซื้อชิปนะครับพี่ก็ config ถ้าเครื่อง config ได้ก็ config ออกมาดูนะครับว่าจะสั่งหมึกชิปหมึกของรุ่น 8145 โซนอะไรน้องก็จะถามทางเซลล์อะไรจะถามว่าโซนอะไรนะครับ พี่ก็บอกเลยโซนมิเตอร์นะครับตัวนี้คือโซนมิเตอร์นะครับหรือโซนโซอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่เครื่อง ที่ได้รับไปนะครับว่าเครื่องเป็นโซนอะไรนะครับ ชิปจะได้ไม่ผิดรุ่นไม่ผิดโซนนะครับวิธีที่2นะครับในกรณีเครื่องไม่สามารถ print report ออกได้นะครับโดยการกด login นะครับเข้าไป admin นะครับ แล้วก็1 4ตัวนะครับ กด done นะครับ กดที่ตัว device นะครับ ไปหาคำเว็บนะครับตัวนี้เว็บตัวล่างสุดนะครับ config นะครับ โค้ดออกนะครับ กด setting นะครับ ID นะครับ admin password นะครับเป็น1 4ตัว แล้วกด enter นะครับ กด login แล้วขึ้นเมนูตัวนี้มานะครับ ให้เรามาดูติ๊กคำว่า config report นะครับ เปลี่ยนหน้าตานะครับแล้วเรามาดูหน้าแถบสีฟ้านะครับคำว่า general setup นะครับ general setup ติ๊กที่ general setup มันก็ไปดูนะครับโซนนะครับนี่ supply plan นะครับโซนมิเตอร์นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ดูได้อีกหนึ่งนะครับหนึ่งอย่างนะครับ ในกรณีที่เครื่อง config ไม่ได้นะครับให้เราดูที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ นะครับมิเตอร์นะครับ โอเคนะครับวันนี้เป็น trick อย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกเวลาการซื้อสั่งซื้อชิปตัวนี้นะครับชิปหมึก เนี่ยครับ นะครับ เราดูจากโซนตัวเครื่องหรือว่า config ออกมานะครับทำได้สองแบบนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ